กาแฟอร่อยราคาถูกครับ กาแฟชาวดงนะครับ ผ่านมาก็มาแวะดื่มกันได้นะครับผม มานั่งชิลๆนะครับ มีทีวีให้รับชมด้วยนะครับผม ครับ อยู่ติดกับถนนวังม่วงนะครับลำละลายท่าหลวงนะครับ มาจากวังม่วงประมาณ 7 กิโลนะครับ ร้านชาวดงนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากวังม่วงนะครับ แต่ถ้ามาจากท่าหลวงน้ำลายจะอยู่ทางขวามือนะครับ เลยสี่แยกน้ำสุดนะครับ เลยสี่แยกน้ำสุดมานะครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับน่านั่งมากเลยครับผม บรรยากาศรอบนอกนะครับน่านั่งมากร่มรื่นนะครับ แต่ท่านใดร้อนนะครับ เราก็เข้าไปนั่งแอร์ได้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านนอกก็สวยนะครับ ร่มรื่นนะครับ แต่ถ้าร้อนก็เข้ามานั่งแอร์ได้นะครับ กาแฟอร่อยแล้วก็ราคาถูกนะครับ มีของฝากด้วยนะครับ มีของฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มาแวะ ดื่มกาแฟนะครับของชาวดงนะครับ เจ้าของร้านบริการดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ สวมแมสด้วยนะครับผมในยุคนี้นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็มาแวะทานกาแฟชาวดงนะครับ ก่อนถึงสามแยกเข้าวัดกันทาพฤกษ์นะครับ ก็จะมีร้านกาแฟชาวดงครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยท่านผู้ชมครับ ครับ อยู่ติดกับถนนวังม่วงนะครับลำละลายท่าหลวงนะครับ มาจากวังม่วงประมาณ 7 กิโลนะครับ ร้านชาวดงนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากวังม่วงนะครับ แต่ถ้ามาจากท่าหลวงน้ำลายจะอยู่ทางขวามือนะครับ เลยสี่แยกน้ำสุดนะครับ เลยสี่แยกน้ำสุดมานะครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับน่านั่งมากเลยครับผม บรรยากาศรอบนอกนะครับน่านั่งมากร่มรื่นนะครับ แต่ท่านใดร้อนนะครับ เราก็เข้าไปนั่งแอร์ได้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านนอกก็สวยนะครับ ร่มรื่นนะครับ แต่ถ้าร้อนก็เข้ามานั่งแอร์ได้นะครับ กาแฟอร่อยแล้วก็ราคาถูกนะครับ มีของฝากด้วยนะครับ มีของฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มาแวะ ดื่มกาแฟนะครับของชาวดงนะครับ เจ้าของร้านบริการดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ สวมแมสด้วยนะครับผมในยุคนี้นะครับผม กาแฟอร่อยราคาถูกครับ กาแฟชาวดงนะครับผ่านมาก็มาแวะดื่มกันได้นะครับผม มานั่งชิลๆนะครับมีทีวีให้รับชมด้วยนะครับผม มีน้ำผึ้งจากธรรมชาติด้วยครับท่านผู้ชมไว้บริการนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ ของฝากมากมายนะครับผม ราคาก็ย่อมเยานะครับ35 40นะครับ45เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับผม ด้านนอกนะครับร่มรื่นนะครับ มานั่งชิวๆมีปลาให้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชม ปลาลักเล่ปลาทองน่ารักมากเลยนะครับ ร้านกาแฟชาวดงนะครับ ต้นไม้มากมายเลยครับ มีจำหน่ายต้นไม้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีกระถางนะครับจำหน่ายด้วยนะครับ ซื้อต้นไม้ไปปลูกนะครับพร้อมมีกระถางจำหน่ายด้วยนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ สวยมากเลยครับ ติดถนนวังม่วงลำละลายครับท่านผู้ชม มาจากวังม่วงก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับมาจากสี่แยกวังม่วงก็ ประมาณ7 กิโลนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือ แต่ถ้ามาจากท่าหลวงลำละลายก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ น้องแป้งจีนะครับจะคอยรับลูกค้าน้องแป้งจี เรียกถูกใช่ไหมฮะ น้องแป้งจี <laughs> คอยรับลูกค้าอยู่หน้าร้านนะครับ ท่านใดไม่สะดวกดื่มที่ร้านนะครับในยุคนี้นะ เราก็ซื้อมากินกันที่บ้านได้เลยครับท่านผู้ชม กินอยู่ในไร่ในสวนนะครับชื่นใจนะครับอร่อยจะหมดแก้วแล้วครับ ครับแล้วก็ร้านชดฟลุ๊คมินิมาร์ทก็เป็นลูกค้าประจำของกาแฟชาวดงเหมือนกันนะครับซื้อมาทานที่บ้านกันนะครับ เราก็มีการสวมแมสนะครับช่วงนี้ยุคนี้นะครับผมก็มีการใช้แอลกอฮอล์ด้วยครับท่านผู้ชม <laughs> ก่อนจะเข้าร้านนะครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพครับ
เออไม่ได้เขาฉีดตังค์ด้วยนับตังค์
ครับ ฉีดตังด้วยนะครับคุณยายบอกนะครับนี่
ตัง
<laughs> ครับคุณยายน่ารักนะครับวันนี้ออก
บอกเขาฉีดตังค์ด้วยเวลานับตังค์เขาฉีดตังค์
YouTube นะครับกับคุณพี่หยวกแล้วก็มีสินค้านะครับจำหน่ายมากมายนะครับที่ชดฟลุ๊คมินิมาร์ทนะครับผ่านมาดื่มกาแฟแล้วนะครับก็มาซื้อของฝากนะครับ มีทั้งของฝากของใช้นะครับอุปโภคบริโภคหลายอย่างเลยครับท่านผู้ชมครับผม นี่นะครับ ราคาถูกนะครับ คุณยายชดกับพี่หยวกเขาขายของไม่แพงครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เครื่องดื่มนะครับก็มีนะครับ อยู่ในตู้นะครับ ร้อนๆแวะเข้ามาได้เลยครับ
ไม่แพงขายไม่แพงนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ มีไอศครีมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ASurachaiChannel ด้วยนะครับ นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ก่อนปากทางเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตรงทะเลน้ำจืดนั่นเองนะครับ นี่ครับเถ้าแก่ร้านชดฟลุ๊คมินิมาร์ท
เวลานั้นเราก็ฉีดมือ
<laughs> แค่ฉีดมือ
เท่าแก่ลงทุกวันอ่ะ
<laughs>
ไอ้นะแก่ลงทุกวัน
ท่านใดไม่สะดวกดื่มที่ร้านนะครับ ในยุคนี้นะ เราก็ซื้อมากินกันที่บ้านได้เลยครับท่านผู้ชม กินอยู่ในไร่ในสวนนะครับ ชื่นใจนะครับ อร่อยจะหมดแก้วแล้วครับ มีน้ำผึ้งจากธรรมชาติด้วยครับท่านผู้ชม ไว้บริการนะครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ ของฝากมากมายนะครับผม